สวัสดีน้องชายทุกคนที่น่ารักสำหรับเกม Pet Simulator 99 พี่หายไปประมาณกี่วันวะเนี่ยห้าวัน หก วันก็ขอโทษด้วยนะครับ พอดีพี่ไปติดเกม Power มานะครับ เล่นไปประมาณ ร้อย ชั่วโมงแล้ว แล้วตอนนี้รู้สึกว่าอิ่มตัวแล้วนะครับ ก็น่าจะกลับมาทำคลิปยาวๆแล้วนะครับ ผมเป็นคนที่แบบว่าเอาพูดตรงๆนะ คลิปนี้อาจจะแบบว่าพูดตรงๆเลยก็คือ พี่เป็นคนเล่นเกมอะไรแล้วแบบเล่นสุดแล้วเล่นนานก็เลยเสียงานเสียการนะครับไม่ได้ทำคลิปให้น้องๆเลยนะ คือคลิปเนี้ยพี่ตั้งแผนไว้ประมาณแบบโอ้โหอาทิตย์หนึ่งแล้วนะทุกคนก็ยังไม่ได้ลงสักทีมา ในวันนี้นี่ครับผมจะมาลองเปิด Charm Stone นะครับทั้งหมด สองร้อย อันนะทุกคนเออแล้วก็อีกนิดนึงถ้าน้องๆนะครับอยากจะให้พี่ไลฟ์เล่น Palworld เริ่มต้นหนึ่งใหม่เนี่ยผมขอเล่นคนเดียวนะถ้าอยากให้พี่ไลฟ์เริ่มเริ่มเล่นแบบหนึ่งใหม่เลยเนี่ยผมขอสักคนละหนึ่งไลค์ถ้าถึงสักประมาณ สี่ร้อย ไลค์ขึ้นไปนะในคลิปเนี้ยเดี๋ยวน้องๆเมนกันว่าอยากเห็นพีเตอร์เล่น Palworld เนี่ยผมจะมาไลฟ์ให้ดูแต่ถ้าทุกคนไม่อยากแบบไม่ไม่ไม่ค่อยมีคนพิมพ์แล้วก็ไม่ค่อยมีคนกดไลค์ก็อาจจะไม่ได้ไลค์หรืออาจจะทำคลิปแทนก็ว่าไปนะเพราะผมติดเกมนั้นค่อนข้างหนักอยู่นะทุกคนมาวันนี้เนี่ยจริงๆผมซื้ออันนี้ไว้อะประมาณตอนที่มัน สองแสน เพชรนะครับก็ตีไปทั้งหมด สี่สิบหก ล้านนะครับคือหมดไปเยอะมากนะทุกคน สองแสนสาม มั้งผมเสียไปอันละนะตอนนี้ราคามันตกแล้วเนี่ยที่ของราคาตกเยอะมากเลยอะเดี๋ยวผมขอแวะไปดู shop ก่อนนะว่าตอนนี้ของอะไรบ้างนะที่ราคาตกนะฮะแต่ที่แน่ๆนะครับผมร้าน Nemo Shop เนี่ยไม่ราคาแพงแน่นอนครับอย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะทุกคนร้าน Nemo Shop บริการแบบต่างๆอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาเว็บนะครับมีทั้ง map Pet Simulator 99 Toilet Tower Defense และไก่ตันผลตื่นสุดคุ้มด้วยนะครับโอ้โหใครสนใจนะครับเพียงแค่กดสั่งซื้อเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็ใส่ username นะครับ Facebook แล้วก็ติ๊กรับทราบรับทราบด้วยนะครับไม่ต้องใส่รหัสแล้วนะใส่แค่ username อย่างเดียวเพื่อที่จะส่งไปทางจดหมายนะครับใครสนใจพี่จะแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะครับนี่ฮิวก็จะมีตามนี้แบบเยอะมากๆเลยนะครับไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับน้องชายโอเคมาครับผมเข้ามาใน Trade Plaza แล้วนะครับมาดูกันดีกว่าว่าสมุดเล่มนั้นตอนที่ผมเจอตอนที่เก็บอัปเดตวันแรกเลยนะไม่เกิน สามสี่ ชั่วโมงราคาสมุดเล่มนี้ ห้าสิบ เอ็ม นะครับผมฮะเหลือ หนึ่งจุดห้า ผมลองดูที่มันทำอะไรได้วะทุกคนสมุดเล่มนี้นะ Magic Off นะครับ Spawn Off อะไรวะอ่านไม่ทัน <laughs> ก็ใครที่รู้นะว่าสมุดเล่มนี้ทำอะไรได้เม้นด้วยนะครับผมแต่พี่จะให้รางวัลนะสำหรับคนที่แบบตอบคำถามได้เออมันเรียกว่าคำถามไหมเออคำถามของพี่แล้วกันมันทำอะไรได้อะขอแบบว่าให้พี่กระจับกับอ๋อเลยได้ปะ สองจุดเก้า มันมีจะมีไฟอ๋อมันจะสามารถอ๋อคือมันเป็นเป็นไฟเหรอฮะทุกคนอันเนี้ยออฟอะ spawn orb ออกมาแล้วมันจะเป็นไฟเหรอหรือยังไงฮะมันแพงไปป่าวะผมอยากซื้อสักเล่มหนึ่งเอาไม่เกินสองล้านแล้วกันเออใครขายถูกผมซื้อให้เกินห้าแสนเลยแล้วแบบขอสองล้านผมซื้อเลยพอดีจริงๆอ่ะผมเห็นแล้วว่าสมุดเล่มเนี้ยมันมันมีออฟออกมาก็อยากได้ฮะแต่ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะก็ถามทุกคนตื่นเต้นจัดไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันนะก็ถ้าพี่พูดไม่ดีหรือพูดอะไรไปผิดไปก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับเท่าไหร่ด้วยดีกว่าเออ คือขายเจ็ดเล่มไม่น่า work ครับ ไปดีกว่าเฮ้ยกุญแจเล่มไม่ใช่กุญแจดิไม่ใช่เล่มดิกุญแจดอกละฮะดอกละสองแสนกว่าเองเหรอตอนนั้นที่ผมทำคลิปไปดอกละหกแสนโหดอกแม่งราคาลงเยอะมากตอนนี้ของลงเยอะมากเลยฮะอันพโตนยี่สิบอันสองล้านผมซื้อไหมอันไหนๆก็คลิปนี้ไม่ได้แบบว่ามาทำคลิปนานซื้อให้แล้วกันเปิดได้แบบเยอะๆเลยโอเคไหมเออ อะไรกันหมดแล้วมั้งไปหาซื้ออื่นต่อนะครับผมอยากได้สมุดสักเล่มหนึ่งมาแอคครับผมแอคทุกคนเพราะว่ามันเท่ครับมีออฟออกมาเล่มละสามล้าน เฮ้ยเมื่อกี้สองล้านเอ้ยอันนี้เท่าไหร่สองล้านนะซื้อเลยแล้วกันนะครับขี้เกียจละรอขี้เกียจรอควรจะซื้อกี่เล่มดีไอแบบเนี้ยหรือว่าใส่แค่เล่มเดียวก็พอแล้วครับน้องชาย ลองมาใส่โอ้ยเยอะเกิน ดูนะความเท่ของมัน นี่มีออฟมาเอ้ยแล้วถ้าเราใส่สองอันล่ะมันจะเป็นยังไงครับมันจะมีสองออฟปะ ลองก่อนลองก่อนอีกเล่มหนึ่งนะเอาเป็นว่าคำถามนะครับเอ๊ะมีสองออฟปะเฮ้ยมีสองออฟด้วยนี่หว่าเอาแต่ว่าไม่เป็นไรอีกเล่มหนึ่งนะผมคิดว่าผมน่าจะแจกนะครับอ่าเล่มนี้นะทุกคนก็คำถามง่ายๆเลยนะครับให้ทายนะครับว่าพี่เนี่ยหล่อหรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่อ่ะตอบเลยกันว่าอ่ะเอางี้ดีกว่าสองคำถามเลยให้ทายว่าพี่เต้ยหล่อไหมและพี่เต้ยอายุเท่าไหร่ถ้าทายถูกนะครับผมจะให้รางวัลนะทุกคนและวันเกิดพี่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ด้วยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรผมจะเอาอายุตอนนี้จะไม่เอาวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์โอเคไหมตอนนี้พี่อายุเท่าไหร่ทายถูกพี่จะให้ enchant นะครับหนึ่งเล่มอันนี้เลยนะราคา หนึ่งจุดห้า ล้านเพชรไม่พี่ซื้อไปสองล้านเพชรอะถ้าตีไป rate เพชรในร้าน Nemo Shop ก็ประมาณเก้าสิบบาทนะครับเอองั้นก็ไปเริ่มเปิด Charm Stone เลยดีกว่านะครับเปิดเลยไหมไปเปิดให้รัวๆเปิดสักเหลือสักสองร้อยอันแล้วกันนะทุกคนได้อะไรกันบ้างมาดูกัน อุ้ยได้อ่า critical อุ้ย ที เอ็น ที diamond อุ้ยทุกคน สุดยอดดูดิได้อะไรบ้างดูดูไม่ออกอ่าได้มานี้สี่อันแล้วก็ glittering เนี่ยครับโอ้ได้มาล้านเพชรผมเปิดไปสองร้อยยี่สิบสี่เปิดไปเท่าไหร่ยี่สิบหกอันนะครับยี่สิบหกอันก็ตีไปประมาณสามล้านตีไปกลมๆประมาณสามล้านนะครับล้านล้านห้าล้านแปดเออผมว่าขาดทุนอยู่ <laughs> ขาดทุนอยู่นะผมจะเปิดทีละห้าสิบเอ้ยไม่ดิเอาทีละสิบก่อนเอ้ยเอาเอาแปดก่อนเอาแปดให้เอาแปดให้เหลือร้อยเก้าสิบแล้วกันจะได้พอดีพอดีครับเฮ้ย lightning มาแต่แสนเก้าตกใจอะไรวะแต่ก็แพงกว่า Charm Stone นะทุกคนโอเค นี่ครับได้มาแล้ว lightning นะดูเหมือนว่า glittering จะราคาสูงขึ้นเรื่อยๆอยู่นะฮะตอนนี้โอเคเดี๋ยวเราจะเปิดทีละสามสิบไปเลยไหมเอ้าทำไมผมกดเกินเหรอ กดก่อนอีกสักเก้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเคร้อยแปดสิบ ฮะ Royalty Charm เฮ้ย ดูนะครับพี่ไม่ได้โม้หรือแอคเลยครับได้มาหนึ่งอันแล้วนะครับผมคิดว่าตอนนี้เราได้กำไรหรือยังเนี่ยผมว่าได้กำไรแล้วนะสามจุดตอนแรกอ่ะมัน value อยู่ที่ประมาณสี่สิบหกล้านผมจะคิดผมจะคิดราคาเก่านะครับเพราะว่าผมเสียไปสี่สิบหกล้านเพชรสี่สิบหกล้านเพชรนะทุกคนไม่ใช่สิบหกล้านที่พูดผิดนะครับมาดูกันว่าผมจะได้กำไรหรือเปล่านะทุกคนเปิดผมผมจะเปิดทีละสิบนะครับมันจะได้แบบไม่ไม่ไม่บั๊กแบบว่าเออมาไม่ครบอ่ะทีละสิบ ปึ๊บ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  ได้อะไรครับ เฮ้ยขอดีๆเพื่อนโอ้โห เฮ้ย <laughs> จะเกลือก็คือเกลือเลยอ่ะเนี่ยมันแบบมีความเสี่ยงนะครับแต่ถ้าไม่เสี่ยงเนี่ยอย่าลืมไปร้าน Nemo Shop นะครับไปใช้บริการกันเยอะๆนะทุกคนอ่ะเปิดกันต่อปั๊บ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 โปรโมทเยอะจัดปึ๊บมาอะไรกันบ้าง อ่ะฮะ ผมต้องการ Glittering กับ Royalty Charm อย่างเดียวครับตอนนี้ราคามันเวอร์ครับกับ diamond ก็ได้ diamond Charm ก็โอเคอยู่ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะครับผมมาเหลือร้อยห้าสิบแล้วจะได้อะไรหรือเปล่าอุ้ย Lightning ก็ได้อยู่กำไรอยู่ Lightning ที่เหลือก็เกลือ อ่ะ ก่อนที่ไอ้รอบนี้เกลือครับผม ปึ๊บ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  ปึ๊บยังเกลืออยู่นะฮะปั๊บโอ้ diamond สวยอยู่ฮะ diamond แสนสี่เองเหรอ เฮ้ย มันถูกจังวะทุกคน diamond นึกว่าห้าแสนไม่เราเล็งแค่สองกันแล้วตอนนี้ Royalty Charm นะครับกับ Glittering นะครับผมแค่นี้พอปึ๊บปึ๊บปึ๊บ Royalty Charm จะมาสักอีกอันหนึ่งหรือเปล่าโอ้โหยังเกลือเหมือนเดิมครับทุกคนไปกันต่อครับผมจะเอาให้กดแบบเหลือหนึ่งร้อยเลยนะครับผมรัวๆเลยไปทุกคนเอาให้เหลือร้อยหนึ่งเลยกดรัวๆแบบไม่พักเนี่ยแหละ step Tei CH ไปเอากดเพลินไปหน่อย Lightning มาครับหนึ่งอันก็ยังเกลืออยู่ขอ Royalty Charm ไหมสองอันอุ้ย diamond เกลือครับโอ้โห เอ็ก พี เพิ่งมา Lightning มาหนึ่ง diamond อ่า เอ็ก พี หมดแล้วเหรอโอ้โหทุกคนครับหมดแล้วนะครับ Royalty Charm มาอันเดียวนะสามล้านหนึ่งรวมกันประมาณห้าล้านห้าประมาณหกล้านอ่ะรวมกันหกล้านเจ็ดล้านหกแปดล้านประมาณเก้าล้านรวมๆนะผมว่าประมาณสักสิบล้านแล้วกันกับยังยังยังโหเท่าทุนอยู่นะตอนนี้เรายังเท่าทุนอยู่นะครับยังไม่ได้กำไรอะไรเลยนะทุกคนคือผมเอาอิงจากเมื่อกี้แต่ถ้าเอารวมๆแล้วผมขาดทุนแล้วนะครับเพราะว่า Charm Stone มันมันลดราคาไงเออจะสองแสนเพชรเหลือแค่แสนเพชรแน่อ่ะไปกันต่อครับเอาให้เหลือห้าสิบ ไปผมกดยับทุกคนน่าจะชอบนะกดรัวๆแบบเนี้ยใช่ไหม ผมเปิดเสียงได้ผมเปิดเสียงได้เลยดีกว่าเอาสักสอง ไปไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาชอบกดเกินอะ diamond charm มาครับหนึ่ง diamond charm มาหูย lightning มาครับ ยังไงครับยังไง critical ที เอ็น ที charm ครับหุย Gatling มาแต่ royalty ไม่มาเหรอครับ หมดแล้วเหรอ โอ้โห ทุกคนครับ กดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยนะครับแล้วก็ทุกคนนะอยากให้พี่ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเกมนี้นะครับคอมเมนต์ไว้ได้พี่อาจจะมาทำคลิปอันไหนก็ได้ที่น้องพิมพ์นะในเมนต์โอเคไหมเออพิมพ์มาเหอะเมนต์มาเลยเมนต์เต็มที่นะอยากให้พี่ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับคอนเทนต์นี้เกมนี้เอาง่ายๆเหอะมางั้นต่อครับ ผมจะกดให้เหลือสัก ยี่ห้าแล้วกัน ยี่ห้าปึ๊บโอเคครับ Royalty Charm จะมาหรือเปล่าโอ้โหคิดจะเข้ามารัวๆเลย เอ เอ็ก พี ที เอ็น ที ครับ diamond มาหมดแล้วเหรอเฮ้ยมันหมดไปจังวะ โอเคครับทุกคน ถ้าทุกคนอยากให้พี่กดแล้วนะครับอีกยี่สิบห้าอันอย่าลืมกระทืบไลค์กดไลค์กันเยอะครับผมสำหรับคลิปนี้เพื่อให้อัลกอริทึมของ YouTube เนี่ยมันดันคลิปพี่ให้คนดูเยอะๆจะได้เห็นว่าพี่เต้ยเนี่ยดวงดีแค่ไหนครับได้ Royalty Charm หนึ่งอัน <laughs> ตัวทั้งหมดสองร้อยกว่าอันโคตรเกลือไปกันต่อไปไปฮึบฮึบปึ๊บ หมดแล้วนะทนหมดแล้วนะครับหมดแล้วนะหมดแล้วไป ที ที Charm ครับหนึ่งอัน โหยังเกลืออยู่ ที เอ็น ที Charm ครับอีกอันหนึ่ง diamond charm อีกอันหนึ่งครับ Gatling มาไหมไม่มาหมดแล้วหรอเฮ้ยเอาดีๆโดนครับหมดแล้ว โอ้โหเดี๋ยวเราลองคำนวณไหมตอนแรกอะ Charm Stone เราทั้งหมดรวมกันเอ่อสองร้อยกว่าอันประมาณยี่สิบกว่าล้านนะครับสามล้านสองเจ็ดล้านเจ็ดล้านแปดแปดล้านแปดตีไปเก้าล้านแล้วกันนะครับเก้าล้านหก สิบเอ็ด สิบสองล้านนะครับสิบสี่ สิบห้าล้านอันนี้อีก สิบหกล้านแล้วกันคือผมว่าประมาณสิบเจ็ดล้านขาดทุนประมาณหกล้านเจ็ดล้านนะครับถ้าตีเป็นแบบ Charm Stone อันละหนึ่งแสนนะแต่ถ้าตีไป Charm Stone อันละสองแสนผมขาดทุนประมาณเกือบ สามสิบ เอ็ม นะครับทุกคนโคตรเยอะก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์หรือตามมันด้วยเลยครับบอกได้เลยว่ามันจะมีสักคลิปไหมวะที่ทุกคนที่แบบพี่ดวงดีหรืออาจจะมีวะพี่ก็ลืมแต่คลิปนี้เกลือนะครับเหมือนเดิมก็ใครที่อยากจะให้พี่ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเกมนี้เหมือนเดิมครับบอกได้ใต้ไม่เดี๋ยวพี่จะทำตามอันไหนที่ทำได้ทุกคนไปและ see you ทุกคนบ๊ายบายจบจบ